ถ่ายยัง
พี่มอมดันใส่เสื้อเหมือนพี่ชัยคอยดูคอยดูว่าเดี๋ยวต้องมีคนหยิบ
เฮ้ย สวยเหมือนกันนะ
สีส้มดีสวย
เออ
แต่เขาอยู่คนละข้างไง
สีส้มนี่สีใหม่ แต่ดูของพี่มอมนี่ไม่เหมือนของพี่ชัยนะ
ไม่เหมือนคนละมันดูสว่างกว่า
เออ
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
ยิงไม่ลงไม่เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห บ้าไม่ดี นี่มันคลิปแกงกันชัด
เวลาพี่แจ็คพูดนี่นะ หน้าภาพหน้าปกจะเป็นหน้าพี่แจ็คตลอดอ่ะมันมันมัน
แปลกนะ
เอ ไอ มันคำนวณไง
เหรอคนนี้ว่าพูดเยอะที่สุดเหรอ
เอา เอ่อคนที่อยู่อยู่ใกล้เห็นหน้าชัดอะไรเงี้ยเอาเป็นหน้าปก
จริงเหรอ นี่มันวันของพี่กู๊ดเลยเนี่ยฮะวันพี่กู๊ดนี่ว่า
พรุ่งนี้ฝนตกบ่อย
ไม่ตกไม่ตกแล้ว
หยุดแล้วไม่มีแล้ว
มีวันที่สี่ไงสัตว์
โอ้
สองถึงสี่อ่ะมีมีโอกาสตกหนักเลยมรสุม ไอ้วันเนี้ยที่มันตกอ่ะตอนเช้าเนี่ยมันแรงกดอากาศหนาวมาเจอร้อน
เหรอ
หนาวทางเหนือมาเจอร้อนทางใต้
มึงดูจากไหนเนี่ย
กรมอุตุไง ดูกรมอุตุเดี๋ยวมึงอ่าน
มึงดูทุกวันเพราะว่าเพราะว่ามึงต้องเข้าไร่ใช่ป่ะ
ดูข่าว ใช่คน งานจะเดินไม่เดินเนี่ยอยู่ที่ฟ้าฝนแล้วก็ คนงานก็
อ่ะแล้วถ้าทำงานไม่ได้อ่ะมึงก็ให้มันหยุด
เราสั่งหยุดได้อยู่ สั่งหยุดดิเออนี่ทำ
ไม่ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่ายไม่คุ้มแบงค์ถ้าไปแล้วทำครึ่งวันก็ไม่คุ้มไง
อ๋อ อ่าอ่า
เพราะว่าเราวิ่งไปรับรับเขาเนี่ยหรือวิ่งไปไล่ก็ต้องใช้น้ำมันเนี่ย
อ๋อบ่อยก็เลยต้องดูแล้วมีผิดพลาดบ้างไหม
มันใกล้เคียงกันหมดแหละ
เหรอ
ส่วนมากกูถ้าวันที่ว่าจำเป็นจริงๆอะตอนเช้ากูต้องดูแบบว่าเออแบบสมมติวันที่ว่าเก็บผลผลิตจริงๆ
อืม
ตอนเช้าเนี่ยมันก็ต้องแบบมีหยุดอะไร
อืม
ทำได้ก็ต้องทำอะวันเก็บผลผลิตมันก็คือกำไรเรา
บ่อยทำอย่างนี้นี่เองบ่อยถึงรวยเอารวยเอา
โอ้ มึงไอ้แบงค์มึงดูดิตอนเนี้ยเฮียเงินบาทเราอ่ะมันอ่อนค่า ถ้ามึงเห็นสมมุติว่าสับปะรดราคาขึ้นไปแปดบาทเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแพงนะ
อืม อืม อ่าอ่า
มันก็คือ ปิ่มปิ่มละ
อ่า
เพราะต้นทุนไปสูงละ
อืม
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนต้นทุนต่ำ
ต่ำอะ
อ่าตอนนี้ต้นทุนสูงหมดทุกอย่างปุ๋ยยามันแพง แล้ว
เออเออใช่
ใช่ มันแพงเพราะว่าเงินบาทเราอ่อนค่าด้วย น้ำมันแม่งจ่ายหนักชิบหายหนักกว่าอะไรทั้งสิ้นเลยตอนนี้ ใช้เข้ารับ
ตอนนี้ชาวไร่ก็แย่ดิ ชาวไร่ก็ไม่ดีเท่าไหร่
เลิกเลิกเลิกทำกันไปเยอะนะ
เหรอ
บางคนเนี่ยสับปะรดเนี่ยตอตอสองปล่อยทิ้งเลยหญ้ารกเลย
เหรอ
ไม่ได้ทำอะไรเลยปล่อยทิ้งแล้วก็ไม่มีปัญญารื้อด้วยเพราะว่ารื้อมึงก็ต้องใช้เงินอยู่เออ
อ๋อก็ปล่อยปล่อยแม่งเลย
ปล่อยแม่งเลยอ๋อรื้อมึงก็ต้องใช้คนมาไถ
อ่า
มาไถที่เสียค่าน้ำมันเสียค่ารถ
โดนอีก
มาทำเออหลายหมื่น
โหหลายหมื่นเลย
หลายหมื่นอย่างมะม่วงเนี่ยคนเลิกทำก็ต้องมึงก็ต้องตัดต้นทิ้งถ้ามึงจะทำเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นตัดต้นทิ้งมีค่า
อ่า อืม
ค่าตัดค่าอะไรอีกใช่ไหม
อืม
บางคนก็ปล่อยทิ้งเลยไม่มีปัญญา จมทุน
บริหารให้ดีนะทางเนี้ย ยิ่งทำเยอะก็
ใช่ใช่
แต่ถ้ารวยก็รวยเลยนะถ้าได้กำไรนะ
มะม่วงใช่
รวยเลย
มันก็เสี่ยง อย่างพี่หมอมก็เลิกอะ เลิกทำมะม่วง
จริงป่ะ
เขาก็ไปอยู่ทำทำทำข้าวกับพี่เอ๋อะ
อ๋อ
พี่เก๋อะ เขาเลิกทำไป ต้นปีแล้วตั้งแต่ต้นปีแล้วเพราะว่าไม่ไหว เขาเคยทำได้จริงแบบว่าแม่ง ลงทุนนิดเดียวแล้วแบบได้เป็นเป็นล้านล้านเนี่ยทำได้จริงมะม่วงอ่ะ
อืมอ่า
แต่พอถึงเวลาแล้วเนี้ยฝนฟ้าเชื้อโรคอะไรเงี้ยแล้วปุ๋ยยาแพง
ไม่ได้เลย
หลายปัจจัยเงี้ยไม่ไหว
เออถ้าอย่างนี้ปุ๋ยยาครับน้ำมันนี่สำคัญเลย มากมากสุดเลยมั้ง
มันสำคัญมากเลยก็น้ำมันขึ้นเนี่ยมันก็โดนแล้วใช่ไหม
อืม
เพราะว่าเดือนหนึ่งมึงโอ้โหใช้น้ำมันไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหมทำทำไร่มันต้องวิ่งเข้าทุกวัน
เออก็จะได้เงินนะ
ไม่ต้องทำหลายอย่างแบงค์ทำทำอย่างเดียวไม่ได้เจ๊งไอ้เหี้ย อย่างน้อยอย่างนี้มึงมึงมึงไม่ขาดทุนมึงอาจจะแบบ
มีมะม่วงมีสับปะรดมีทุเรียนอย่างเงี้ย
ยืนพื้น มึงอาจจะยืนพื้นไม่ได้กำไรไม่ขาดทุนแต่อย่างอื่นมึงอาจจะได้กำไรเงี้ยเออมันก็ต้องทำหลายอย่าง
เออใช่ ต้องคำนวณเอาอะไร หุ่นอย่างพี่มอมพี่มอนนี่เมื่อก่อนนี้กระโดดดังเลยเนี่ย
มึงเคยเห็นเขาดังเนี่ย
เคยเห็นที่ประจวบ
ไม่ได้นะก็ตามร่างกายตามอายุ
เนอะพออายุเยอะนะยิ่งตอนเด็กๆนะยี่สิบต้นๆนี่นะแม่งยังฟิตเลย
ตามอายุ เดี๋ยวมึงก็ไม่เดี๋ยวพอมึงอายุเพิ่มอีกมึงก็อาจจะเปลี่ยนวิธีการเล่นก็ได้มึงอาจจะวิ่งช้าลงแล้วก็แบบเน้นจังหวะเอา
อ่า ใช่ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วอูรู้สภาพแล้ว
มึงวิ่งเยอะ
เมื่อก่อนแม่งจับห่วงทุกวันเดี๋ยวนี้เราแค่แตะแป้นได้ก็บุญแล้ว
แต่ว่าก็ไหนๆร่างกายมาถึงนี่แล้วก็เอาให้เต็มที่ก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนจะเล่นไม่ได้
ใช่ ก่อนจะหยุด โอ้คิงงั้นแหละ
ตอนแรกกูเข้าใจว่ามึงแต่งวันที่สอง
โอ้เมื่อ เฮ้ยมี
มึงแต่งวันที่สาม
แต่งวันที่สามมีแต่ญาติ
เพราะฉะนั้นเตี่ยกูอ่ะ คนชื่อเกียรติอ่ะพ่อน้องแคทเนี่ยเขาเขาชวนไป
อ่า
รับเจ้าสาว
ที่บ้าน ใช่ป่ะ
กูว่าเตี่ยกูไม่ไป
อ๋อดึกตีหนึ่งไง
ตีหนึ่งอะไรพวกนั้น
ไปก็ไม่มีอะไรหรอก คนไปเยอะแยะแล้ว
แต่ว่าเขาเขาน่าจะสนิทกัน
สนิทสนิท
เพราะว่าพ่อพี่เจนนี่สนิทเลย
อืมใช่
เพราะว่าเรียนกุยวิทย์ด้วยกัน
อืม เห็นเขาเล่าให้ฟังนะ
พ่อพี่เจนน่าจะไป โลกแม่งกลมไอ้เหี้ย จริงนะไม่แบบ อย่างพี่เจนกูยังไม่คิดเลยว่าแบบเขาก็อยู่ในรุ่นรุ่นเดียวกับเตี่ยวเลยนะเว้ย
แต่กูรู้นะแต่กูไม่ได้บอกมึงเพราะว่าเห็นที่บ้านแชทเล่าให้ฟัง
อ๋อ
อืม เล่าว่ารู้จักกันอะสนิทกันกับแฟนของ พี่บอยแคทเขาบอก
อ๋อน้องแคทรู้
รู้รู้พ่อเขาเล่าให้ฟังไง
แล้วทำไรอะนะทำไรด้วยกัน
ใช่ อืม
ก็ตอนที่ว่ากูจีบพี่เจนอะ
เออ
คนชื่อเกียรติเนี่ยก็คือแบบเขาเขาก็ไปบอกบอกกับพ่อพี่เจนหมายถึงว่าพ่อพี่เจนก็ถามไง
อ่า
ว่า ว่าพ่อน้องแคทเนี่ยเขาอยู่คนแถวนี้ไง
อ๋อ
ก็ถามถึงบ้านกูอะ
เออ
ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงถามว่ากูแบบเกเรไหมอะไรเงี้ย
เออ เออ
เฮียครับ
เขาบอกไปเกเร
เฮียครับ
เขาเขาเป็นพ่อสื่อให้นะ
ชิบหาย อ้าวเหรอ
เออพ่อน้องแคทอะ
เออ
เออเขาไปแบบเจรไนไอ้เหี้ย นั่นแหละ
เล่าความเท็จให้ฟังใช่ป่ะ
เออเออเล่าความเท็จให้ฟัง
แบบเสียหายให้ดีเลยนะ
คนเฮียคนเฮีย
ว่าอ๋อบ้านนี้ใช้ได้ใช้ได้
มึงไปจีบเขามึงไปเจอพี่เจนที่ไหนอะ
กูเรียนหมายถึงใครหมายถึงกูเหรอ
อ่าก็มึงบอกมึงไปจีบ
กูเรียนกูเรียนมาด้วยกัน
เอาเหรอ
เรียนจุฬาภรณ์มาด้วยกัน
อ๋อ
แต่ว่าเขาเป็นรุ่นพี่กูไง
อ๋อ อ๋อรู้จัก
แบบรุ่นพี่เลย
รู้จักอยู่แล้ว
รู้จักอยู่แล้ว
กูนึกว่าไม่รู้จักกัน
รู้จักรู้จัก
กูว่าอยู่บ่อยแม่งจีบสาวไกลว่ะ เนี่ย
เขาคนบางพานน้อยก็จริงแต่ว่า เขา
งานอยู่ประจวบ
ตอนแรกอยู่ อบตห้วยท่าช้าง
อยู่ที่ไหน
เพชรบุรีอบตห้วยท่าช้างอ่ะ
โอ้
กูเพิ่งจะมารู้จักตอนเขานั่นแหละอยู่อบต เพิ่งจะสอบติดอ่ะ
ไปเจอกัน
บรรจุบรรจุใหม่ๆไอแมนกูรู้จักผ่านไอแมนหมายถึงว่าแบบ
อืม
ตอนแรกกูก็ไม่ได้มองเขาหรอกแต่ว่าไอแมนอะรู้จักไอแมนใช่ไหมเออ
อืม อ่า
เออ
หน้าเหมือนไอ้เต้ยนะ
เออนะเมเตอร์ ก็นั่นให้ ติดต่อให้
อืม
ให้
หมายถึงว่าเขาติดต่อเขาให้พี่เจนะต่อ
ติดต่อมึง
เออให้พี่เจเนี่ยตอนตอนนั้นกูโสดไงที่ว่ากูไม่มีแฟนกูทำแต่งานอะ
ไม่ใช่ อืม
แล้วก็เจนเขาก็โสดพอดีไอ้แมนก็ติดต่อให้เลยให้คุยกันเอง
อืม เออไม่น่าเชื่อนะ
เออโลกกลมโลกกลมโลกกลม
คนจะเป็นแฟนกันนะนะ แต่เมื่อก่อนจำได้นะตอนเด็กๆไอ้บอยมันพาแฟนมา
ไหน
ไม่ไม่
ใช่ใช่ใช่พูดเข้ากล้องเลยนะ
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
พูดเข้ากล้องเลยนะไอ้เหี้ย
มึงไอสัตว์เหี้ย
พูดเข้ากล้องเลยไอ้สัตว์
มึงมึงคนไหน
คนเหี้ยไอ้สัตว์
นานแล้วเป็นสิบ
มึงแม่งเหี้ยฆ่าเพื่อน
ไม่ใช่ สิบเป็นสิบปีแล้วเด็กเด็กๆแล้ว
แบงค์ มันเป็น digital footprint ไอ้เหี้ยพูดส่งเดช
มีอะไร
ไม่เขาคงไม่มาดูหรอกไอ้บ้า
อ่าไม่แน่หรอกไอ้เหี้ยจังหวะ
ไม่มีทาง
หลายคน หลายคนอยู่นะ
ไม่ที่พามาเป็น
เออหลายคน
พิตตี้เปล่า
คนไหนอ่ะ
เออ
คนไหนอ่ะ
นั่นน่ะเคยเห็นอยู่นานนานแล้ว
เยอะนะ เยอะนะ
เอามึงยังจำได้ไอ้เหี้ย คนเนี้ย
จำได้เพราะว่าเขาไม่ยอม
พี่เจนเนี่ยหลังหลังคนพิตตี้ประมาณสองคนสามคน
เหรอ
โอ้โห
ก็จะมาเจอกัน
จำจำได้มาเคยมาอยู่ใช่ป่ะเคยพามาที่นี่ป่ะ
ใช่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 
โอ้ยวันนั้นสวย
เป็นในนี่ไปแล้วเป็นพวกหนังแบบไปเลยไปแล้ว
เอาเหรอ
ลง magazine เฮียโอ้โห
เวอร์ไป
มึงใช่ไหมแบบมีแฟนคงแฟนคลับงี้ด้วยเว้ยแบบผู้ชายอ่ะเฮียแบบแนวแนวแบบเซ็กซี่อ่ะใส่แบบบิกินี่ใส่อะไรเงี้ยลงปกหนังสืออ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออกูไม่ไหววะกูเป็นทหารพอดีกูเลิกเลยเฮีย
เขาใส่ใส่
เหรอ
เขาเป็นสายนั้นก็ต้อง
ใส่นั้นกูไม่ไหววะแบงค์เฮีย
อาชีพเขา
กูน่าจะหมดตังค์เยอะวะ
<laughs> เยอะ
จริงๆเฮีย
หมดกับหลายๆอย่าง
กูเลี้ยงเขาไม่ไหววะเอางี้ดีกว่า
เลี้ยงไม่ไหวนะ
เออเลี้ยงไม่ไหว
เพราะว่าพวกนี้มันทั้งเสื้อผ้าทั้ง ค่าบำรุง
ไปอ่ะไปอ่ะแบบ
ค่าอะไรหลายๆอย่าง
เข้าคลินิกเป็นว่าเล่นเลยเฮีย
มันต้องเป๊ะไง
ใช่
เข้าตลอด
ผลสุดท้ายเขาก็ไปแต่งกับหมอ
หมอหมอคลินิกป่ะหมอทำป่ะ
ไม่รู้ มันน่าจะหมอคลินิกอะไรพี่
นี่ยังไปรู้เขาอีกนะว่าแต่งแข่งมาติด้ตามอยู่
รู ไม่ไม่ไม่ข่าวข่าวข่าวมันในนี่ข่าวมันมันเป็นยังไงเหมือนแบบ เขาอยู่ในรายการดูในอะไรพวกนี้ไง
เอาเหรอ
เออให้สัมภาษณ์อะมึงนึกออกไหมแบบเป็นพวก เซเลบริตี้ไปแล้ว
เหรอ
เออ ตอนนั้นนะตอนนั้นนะ
อืม ตอนเนี้ยเด็กๆหน้าหน้าใหม่ๆแทนหมดแล้ว
ตอนนี้
ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่ามันเร็ว
เออใช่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 
ใช่มัน
ไง
มันเร็วมันเร็วไอ้พวกนี้วงการมันเร็วถ้าถ้าแบบไม่แข่งจริงก็อยู่ไม่ได้
เร็ว วงการนี้มันไว
ไม่ใช่ไม่แข่งคนเรามันก็ต้องแบบแก่
พอหลุด พอหลุด
แก่
ลง
พอหลุดสามสิบ
ลงใช่ เอ้ยตอนนั้นตอนนั้นก็ตอน
กว่าก็นั่นแล้ว
อุ้ยสิบกว่าปีแล้วก็ต้องยี่สิบ
ตอนกูคบอ่ะเขาประมาณยี่สิบสี่กูยี่สิบเอง
โอ้
ก็พอรุ่นรุ่นพี่เจนี่แหละ
ดังนั้นก็นั่นน่ะน่าจะ
ตอนนี้ก็สามสิบกว่าแล้ว
โห
ต้องผันตัว
ใช่เพราะสิบเป็นสิบปีแล้ว
ก็รุ่นก็พี่เจนสามสี่แล้ววะ
ต้องผันตัวเป็นนี่แล้วเป็นพวกเอเจนต์แล้วแบบคอยหาเด็กนางแบบแล้วทำเองไม่ไหวแล้วบางที
มามันรวยแล้วเขา แต่งกับหมอเขารวยไปแล้วเขาไม่คงไม่นั่งหาเสีย
แต่งกับหมอแล้วเป็นคนรวยไปแล้ว
ไม่รู้พูดถึงว่าบางคนไง
เวลาไปพักผ่อนชีวิตดีกว่า
เนี่ยแบงค์ว่าวัน
บางคนถ้านั่น
<laughs> มามาไปเล่นได้
ไม่พี่ไม่เล่นเป็นไร
ฮะ
ไม่เล่น
อ๋อมันยังไอ้นี่อยู่เลยยัง
ตึงอยู่
ยังระบม
มันเจ็บอยู่
แต่ในใจพี่ลิมคือเขาไม่อยากเล่นกับมึงแน่เลย
หลายวันแล้วนะ
เอ้ยไม่พูดอย่างนั้นรู้
โอ้ยวินทำไมมึง
ไม่อยากเล่นกับมึง
ได้ไงวะ
ไปบอกความจริง
สักหาน้ำใจสัตว์
รู้ได้ไง
รู้ไงไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นกับมึง
ตัวนี้ไม่เป็นไรไม่รู้มันมันมานั่งอยู่เงี้ยเดินออกครับเดินออก
กลับบ้านจะกลับบ้านด้วยเลย
อ๋อนั่นแหละ
อ่า
จะกลับบ้านด้วย
แต่ผมไม่เคยเลี้ยงสัตว์เนี้ย
ก็ลองเลี้ยงดูสิ
เนี่ย
แมวแมวที่บ้านผมแปลกแบบเวลาเรียกไม่มาแต่เวลาถ้ามึงทำแบบอะไรอยู่แบบยุ่งๆอ่ะ
ไม่ ไม่ว่างนะ
มาแล้วไอสัตว์พันแข้งพันขาเฮีย
เก่งกาจด้วย
เออ นะชอบพันแข้งพันขา
ตัวนี้มันชอบชอบคน
มีอยู่สองตัวตอนเนี้ย
นี่อะไรเนี่ยก๊อกแก๊กก๊อก
โอ้ย
เฮ้
นี่
เฮ้ย
รอ รอแล้วพี่รอแล้ว
เริ่มเริ่มเริ่มแบบ ได้แล้วพี่แจ๊คอะ
เริ่มมีลีลาแล้วเฮ้ย
อืม
เฮ้ยเขา
แล้วไม่ไม่ไปกรุงเทพอะพี่ทีนี้
เนี่ยเนี่ยพันอย่างเงี้ยพัน <laughs> ให้มันขาย โอ้มีปอมในตัวแล้วนี่เอาวุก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 ไอ้เหี้ยแล้วโอ้โหปวดหัวไอ้ผาย
นี่มันนี่มันมานั่งบนกูเหี้ยเลือดติด
เฮ้ย
เลือดหรือรอยตีน
เมนหรือเปล่า
เออเมนแมวป่ะ
เออ อ้าว
เนี่ยเต็มเต็มมือพี่ลิมเลยนะ
เรียบร้อย ตัวเมียด้วย
เนี่ยเลอะเบาะป่ะ
อ้าว
ไม่รู้อ่ะ
ตัวเมียด้วย
เนี่ย
เออประจำเดือนไอ้สัตว์
มีด้วย
มีมี
รอยตีนเปล่ารอยตีนเปล่า
รอยตีนรอยตีน
มันไปขี้มาไงหาที่เช็ด
เออ
ขี้มาหาที่เช็ดตูด
มึงลองดมดูดิ
นี่อากาศไม่หนาวนะแต่เล่นเสร็จแล้วควันขึ้นตัวเหมือนกัน
เออควันจากกูนี่แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยควันเต็มเลย
ไม่ใช่ตาแรกกูนึกว่าควันจากมึงแต่มึงยืนตรงนู้นตาแรกอ่ะมันขึ้นมาจากตัวกู
ควันจากกูนี่แหละ มึงร้อน
ตอนร้อนแรกๆแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เหมือนที่ว่ามึงเล่นในสวแล้วแบบ ควันขึ้นอะควันขึ้นหัว
เออ
มันร้อน
สวนี่ตัวขึ้นเลยอากาศ
อบอบข้างใน
อืม
โดนพี่กุ๊ด
เฮ้ย
เฮ้ยมันง่ายไป ต้องเลสามแต้ม
ไม่กอด
เสียวเสียว ขากล้องนะพี่ขากล้อง
เสียวเสียวพรุบอีกขาหนึ่ง
แป้นมันเลื่อนแป้นมันเลื่อน
แบนมันเล่น
แป้นลื่นชิงแป้นไม่ได้ เอามั่งเอามั่งเอามั่ง
นี่ดูพี่ตั้มนี่นี่
เอ้ยเกือบเกือบเกือบ
เฮ้ย
ไก่งวงไก่งวง
เด็กเด็กไม่เล่นแล้วเหรอเนี่ยถอดรองเท้าหมดแล้ว
สองเกมแล้วให้มันพักได้แล้ว ซ้อมไม่นานแล้วอะ
เพราะว่ามันซ้อมสามคนทีแรกแล้วปอน
โอ้
ปอนรองเท้า
เท้าฉีก
รองเท้าขาด แล้วก็มีกับมิวมาตอนจะเสร็จแล้ว
แล้วแล้วแล้วยังไงดีวะเนี่ย บอลไม่มีรองเท้าใส่แล้วดิอย่างเงี้ย
อ๋อบ่อยต้องให้แล้วแหละ
บอกมันให้มันไปซ่อม
เออไงซ่อมไงซื้อกาว ดี ไอ วาย ไงกาวยางไง
บ่อยว่าไอ้เหี้ยเพิ่งได้มาด้วยฉันเอ้ย
กูเพิ่งได้มาโอ้โหเลยดีด้วยโอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยใส่ดีเปล่าปอนคนนี้ใส่ดีเปล่า
เฮ้ยดีดีดี
ซื้อซื้อต่อซื้อต่อพี่พี่บ่อยเลย
ไม่ต้องซื้อเอาไปเลยเอาไปเลย
ซื้อต่อพี่บ่อยขายห้าร้อยเองถูก
เอาไปเลยเอาไปเลย
เออ ไอ้เหี้ยมึงย้ายพี่บ่อยขาดทุน
กูกูใส่ไม่ประประเด็นคือกูใส่สองครั้งเองของกูใส่สักเดือนหนึ่งก่อน
อาทิตย์เดียวขาดทุนพันหนึ่ง ใส่เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนี่
เออสองครั้งเอง
ที่เล่นกับปากน้ำอ่ะ
แต่ตัวนี้สวยนะ
สวย
สวยสวย
สวยดิลงน้ำไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เออแต่ลงน้ำเฮีย
เพิ่งซักมาด้วยแบงค์เพิ่งใหม่เอี่ยมเลย
เหรอ
ซักด้วยเหรอ
ซักด้วย
ซักทำไมวะซักก็พังดิ
ซักรองเท้าวะ
หมายถึงว่าขัดรอบรอบ
อ๋อ
อ๋อ
นอกไง
อ๋อ
ปัดปัด
อ๋อแปลแบบซักแห้งนะ
ไอ้แปรงแห้งแปรงแห้ง
ซักแห้ง
รองเท้าบาสแม่งซักทีไรแม่งจะเจ๊งทุกทีแป๊บเดียว
ต้องใช้นี่ดิตัวซักแห้งสเปร
เท้าเสื่อมนะ
ถ้าซักน้ำอ่ะแป๊บเดียวพังเลย
ย์ เออใครเขาซักน้ำไม่หาตาเสื่อม
เท้าเสื่อม ไม่ใช้โฟมไอ้โฟม
เกม
เรียบร้อยเฮ้ย
เกม เกมนี้เล่นไม่นานเท่าไหร่
เฮ้ย
สิบหก
ครึ่งชั่วโมงนะครึ่งชั่วโมงนะ
สิบหกนาทีแล้ว
เล่นไม่นานเท่าไหร่สิบหกนาทีแล้ว ไม่ลง
อ้าว
เฮียเต้ยยังจะมีโผล่มี
ตีหน้ากูเลยเป็นไง
เก่าตายเก่าตายเมื่อกี้เนี่ย
ไอเอขึ้นช้า ถ้าขึ้นถ้าขึ้นเร็วกว่านี้ก็จะอาจจะโดนหัวไม่ได้โดนหน้า
เก่าตายเมื่อกี้เนี่ย
ขอโทษยัง ขอโทษยัง
ขอโทษขอโทษขอโทษครับขอโทษ
ขอโทษก่อนขอโทษก่อน
ขอโทษ
ครับโอเค
เออเออ
เออไม่เป็นไร
รอบหน้ารอบหน้าเอาใหม่
เอาอีก เอาอีก
เหี้ยจริง
ไอ้เหี้ยขอโทษนี่มันขอโทษได้ทั้งวันอ่ะ
เกมหนึ่งแม่งขอโทษแม่งสิบกว่าครั้ง
แล้วเมื่อวานปากน้ำมานะครับ
เขา
กี่คน
พี่ลิมเข้ามาแล้วแล้วพี่ลิมออกไปปุ๊บพอออกไปปุ๊บเออบอกว่าปากน้ำมา
อ่ะแล้วเขาไม่ได้บอกทางเราเลยเหรอ
ทำไมมาถึงก็มาแล้วคิดเหมือนคิดว่ามาถึงก็มีคนเล่นอยู่แล้วไง ถ้าถ้าฝนไม่ตกเราเล่นอยู่แล้ว
ไอคนน่ะมีมันมันมีอยู่แล้วพี่แต่ฝนมัน
อุ้ย
แต่เมื่อวานปากน้ำตกไหมพี่
ตก
ไม่ตก ก็มอมอยู่ปากน้ำไงมอมมันเกี่ยวอยู่ปากน้ำไง
เออ เออก็นะ
เขาอะชอบมาเสาร์อาทิตย์อุ้ยเฮียลืมปิด
มาศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไม่แต่เขาน่าจะบอกก่อนได้ได้รู้ว่ามันเล่นได้ไม่ได้มีคน
อืม
โอ้ยแต่เมื่อวานบอกก็กะยากนะ
เปล่า
ไก่ย่างมาตกตอนหกโมงใช่ไหม
ฮะอยู่ๆก็ตก เออ
เพราะว่าเราทีมจะออกมาปุ๊บ
อ๋อ
ใช่
อ้าวตกอ่ะมาออกมาดูหน่อยอ่ะโอ้แม่ง
เพราะเมื่อวานผมกะว่า
ก็เมื่อวานบอกแล้วว่าตก
พาลูกปั่นจักรยานเสร็จจะมาเล่นไง
อืม
หาเข้าบ้านปุ๊บฝนตกเลย เลิก
ไม่แต่ เลยไปตรงเรียนวัดวัดไม่ไม่ตก
ไม่ตก
ตกแค่ตรงนี้ไง
ใช่
งงมาก
เฮ้ยแต่ที่กุยที่ปางอะไรมันตกนะ หมายถึงว่าฝั่ง
อืม
ปาล์มตก
เพชรอะ
เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเนี่ยก็ตกคืนนี้
ตกหนัก
เหรอ
คืนนี้ไม่แน่
คืนนี้ตกเนี่ยตั้งเขาแล้วเนี่ย
สามตีห้ากรรมการลุงตันเขาบอกว่าไปเยี่ยมแม่ต่างจังหวัดมา ก็เลยชวนพี่บอยมาเป่าให้
ให้ใครฝึกเป่าอ่ะพี่
ก็ตอนนี้มีมีมาร์ทมีมาร์ทมี
เด็กๆเราแบบ แม่ง
จริงๆมึงก็ฝึกเป่าได้นะแบงค์
บัม มีมาร์ทมีบัมมีบูม
ในเวลาที่มึงเลิกเล่นแล้วอะ
มีครูปุยสี่คน
ใกล้แล้วเนี่ย
เออก็ฝึกก็ฝึกเออฝึกเป่าเลย
ใกล้จะต้องไปฝึก ใกล้แล้ว
มันมันกว่าเล่นเยอะมึงเชื่อกูดิ
ฝึกฝึกกันเป่า
มึงหมั่นไส้เฮียนี่อ่ะเป่า
ไม่ไม่ใช่เราเราเราฝึกกันเป่าแต่ว่าเราเป่ารายการเด็กไง
เออ ใช่
เราเราเราเป่ากันเองนี่แหละฝึกเป่า
เออ เป่าได้อยู่แล้วรายการเด็กอะไม่มีใครว่าหรอก
อยากเป่าอยากเป่าอยู่
มาพี่ลิมสั่งเสื้อละ
อยากเป่าอยู่
มีเสื้อด้วยมียูนิฟอร์มด้วย
สั่งเสื้อกรรมการให้
เริ่ม
อะแบงค์
ให้
เริ่มเจ็บเอ็น เอ็น เอ็นข้างหลัง
เล่นเยอะเกิน
โอ้ยสัตว์
เหมือนจะขาด
ไม่ได้ยืดเลยก่อนเล่น
ไม่วิ่งเยอะ วิ่งเยอะ
รู้แล้วก่อนเล่นมึงเคยยืดที่ไหน
ไม่ ไม่เคย
ดูกฎกติกาเป่าได้อย่างนี้ก็ฝึกเป่าได้
ก่อนเล่นก็ไม่ยืดเล่นเสร็จแม่งก็ไม่ยืดมานั่ง
เวลานั้นส่งไปอบรม
ส่งอบรมด้วยโอ้โหแบงค์บอกงานงอกเลย
ไม่ไม่อย่างอย่างเด็กพวกนี้เราส่งได้ไง
งานงอก
ส่งแบบลมนี่แบงค์นี่จะไปไม่ได้นะแคทไม่ให้ไปนะแต่งแล้วอะ
ส่งแค่ไปเป็นกรรมการก็ได้
ส่งแคทไปเลยอะส่วนแบงค์ยังไม่หวังมันเลยนะ
เป็นกรรมการก็น่าจะสนุกดี
เราต้องเราต้องสร้างกรรมการผู้หญิงเวลาจัดบาสอะคนก็อยากจะมาเล่น
โอ้มีมีนัยยะสำคัญด้วย
นะ
อย่างแล้วอย่างพี่เปิ้ลเขาจะมาเล่นไหม พี่เปิ้ลก็เป็นกรรมการ
นั่นให้มาเป่า
ให้มาเป่าไง
ไม่พี่เปิ้ลเป็นกรรมการเขาจะอยากมาเล่นหรือเปล่า
ให้มาเป่า เออไม่รู้อะ
พี่เปิ้ลมาเป่าได้อยู่แล้ว
เผลอๆมันลงไปตบ
กลัวจะลงไปตบกับนักบาสน่ะ
ใจร้อนด้วย
จะบวกอย่างเดียวนะพี่เปิ้ลเนี่ย
เออจะบวกอย่างเดียว
หุย
พูดไม่เข้าหูนี่บวกท่าเดียวเลย
อืม เป่าปุ๊บนักนักกีฬาโวยวายพี่เปิ้ล
โอ้ยเต้ยมึงตั้งยิงธรรมดา
พี่เปิ้ลล็อกคอไม่เอานะ
ต่อยต่อยผู้เล่น
เออต่อยผู้เล่น
เนี่ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไอ้เต้ยเดี๋ยวโดน
เชี่ยฝนตกอ่ะ
เออมีมีแล้วเริ่มมีป๊อกแป๊ะป๊อกแป๊ะออกมาเนี่ย จบเกมเนี้ยพอดีแล้วตก
ตกอะไรเนี่ย
ไม่มึงพูดอย่างนั้นวะไอ้เหี้ย
ไม่โต๊ะ สัมผัสอากาศต่ำ
เออเห็นไหม
เฮ้ย
เออ
ใช่ใช่ใช่
สักพัก
สัก
ใช่
แบบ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 
พักสู้
แบบเมื่อเช้านะโอ้ยเช้ามืด
เออ ไม่ไหว หลุดหมด
เอาเราคงไม่ได้
ขนาดกูจะไปกินข้าวมันไก่ยังกินไม่ได้เลยปิดไอเด่นปิดปิดหมด
เมื่อวานนะ
วันนี้
อ๋อวันนี้
วันนี้ดิ
เออ
กูจะไปกินโกจูปิด
จริงๆวันนี้มันเปิดไม่ใช่เหรอไอเด่นปิดวันศุกร์
กูกูเห็นมันบ้านมันปิดอ่ะ ร้านมันปิดอ่ะ
เปิดสายเปล่าเมื่อวานดึกเมื่อวานเขาไปดูหนังกันมา กับบ้านพี่กู๊ดอะ
มันไอ้นี่มันไป มันตรวจไอ้นี่ตรวจไอ้หัวใจพวกความดันเบาหวานที่อะไรมวลน่ะ
มันไปเมื่อวานกูเจอเมื่อวาน
เออ
กูเจอกูเจอที่โรงพยาบาลเมื่อวานกูนั่งคุยกับมันอยู่
ดีว่าเห็นพี่กู เห็น เห็นพี่กูดว่ามันความดันสูง
ซื้อแพ็กเกจของโรงพยาบาลไปออกคนละสูงใช่ไหม
ความดันสูง
เออตรวจเสร็จเจอไอ้กูพอดีนั่งคุย
กูบอกว่าความดันสูงยังไม่ไม่น่ากลัวถ้าว่าความดันต่ำอ่ะน่ากลัว
ใช่ ใช่ความดันต่ำ
ความดันต่ำเนี่ยมีโอกาสเป็นได้หัวใจตีบ ความดันสูงเนี่ยคือมึงอาจจะนอนน้อยแดก
มันหลายอย่าง
อ่า
กาแฟเยอะ
กาแฟเยอะนอนน้อยกินเค็ม
ก็นอน
กินเค็มใช่
นอนเยอะๆก็หาย
พักผ่อนนอน
ใช่นอนแบบวันละสามชั่วโมงเงี้ย เรียบร้อยไอ้สัตว์
ตาย บาสลื่นแล้ว
เล่นกันไม่นานยี่สิบเอ็ดนาทีละ
อ้าวครึ่งชั่วโมงแล้ว
ครึ่งชั่วโมงแล้วพี่
<laughs> เล่นกันครึ่ง
อย่าท่วมเลยนะ
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
สูสีจัด
ไปไปก็ไม่ได้แต้มกลับก็ไม่ได้แต้ม โอ้ย ว้าว ว้าว
ไอ้เหี้ยเงียบหมดเลย
มีไหมอ่าน
ดูวิถีลูกกันนั่นเลย
เงียบกันหมดจริงไอ้เหี้ย
ว้าว
โอ้
เอ้าพอกันเลย ไปด้วยกันเลย
โอ้ยแบ๊ เออ สิบแปดเท่า ยิงกันยับเลยโซซีสด
หันหันกล้องไว้หันกล้องไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ว่าเสียงใคร
เฮ้ยเดี๋ยวแม่งขึ้นหน้าปกอีกแบบ
ขึ้นอยู่แล้วกิฟเนี่ยขึ้นหน้าปกอยู่แล้ว
ขึ้นหน้าปก ไอ้เหี้ย
นึกเขาคงนึกว่าช่องพี่แจ็คอะ
เออกูว่างั้นอะ
พี่โนนยิง พี่โนนยิง
โอ้โหดูพี่แจ็ควิ่ง
อ๋อลื่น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 ตายตายตาย
ตายตายโดนไอ้เต้ยโดนไอ้เต้ย
เต้ยเต้ยเต้ยเก็บเต้ย
โดนโดนอยู่ดีโดนอยู่ดี
เอาใหม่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 
ขอโทษยังเต้ย
ทีหลังมึงทำโปรได้เหี้ยขอโทษล่วงหน้าแล้วก่อน
เฮ้ยพี่ตั้มยิงสามเฉยเลยเหี้ยโดนไอ้เต้ยอีกโดนไอ้เต้ย
โดนอีกโดนอีกโดนอีก หูไปเองเลย หูดับแล้วหูดับแล้วสภาพนี้หูดับแล้ว เออหูดับแล้ว หูดับหูดับ
เดือดเดือดเดือดเต้ยอยู่เดือดเต้ยอยู่ตอนนี้ เอาโดนเต้ยโดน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 จะแก้แค้น
โดนดิ ระวังนะระวัง
สเกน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 
ระวังพี่ชัยนะ ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ยหลอกอ้าวโอ้โหพี่ปูด
ทางเดียวกัน
เต้ยเต้ยไล่เต้ยบี้เต้ยบี้เต้ยบี้เต้ย
แบงค์มึงเดี๋ยวมึงเป็นประเด็นในสัตว์
อยู่เฉยมึงไอ้เหี้ย จะแต่งแล้วอยู่เฉย
ต้องสงบปากสงบคำไว้
เออจะแต่งแล้วไอ้เหี้ยอยู่เฉย
ไม่นานเท่าไหร่ไม่นานเท่าไหร่ยี่สิบห้านาทีแล้ว
ปลุกด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
คนละลูกวะอ๋อนี่ฝั่งนี้สามแต้ม ฝั่งนู้นแต้มเดียว
เหมือนไอ้แค่ตอนเล่นสวเราเล่นกันห้าเกมก็ยี่สิบเอ็ดนี้
อ้าว อ้าว อ้าว
เราก็เล่นเราก็เล่นยี่สิบเอ็ด